สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับ สวัสดีพี่น้องนักตกปลาด้วยนะครับผม วันนี้ จะมาตี กระดี่นะครับเป็น สระข้างทางนะ สระข้างทาง น่าจะไม่มีเจ้าของนะครับเพราะว่า เห็นเขาตีกันประจำผมก็เลยมาแวะตีนะ นี่ วันนี้ลองเป็นกระดี่นะครับ ตีเป็นกระดี่ น้ำขุ่นๆ โอ้โหพี่น้อง หู โหไม่จ้ากเลย ผมวัดกล้องบิดเลย ไม่ติดตบและตบแรงเหมือนกัน นี่เฮ้มีตัวนะมีตัวนะ ร้อยเขามาตีกบยางกันจนเละเทะหมดแล้วเนี่ย จะลอง หมุนปล่อยหมุนปล่อยดู ถ้าไม่กินเดี๋ยวจะลองยกยกดูนะครับ นี่ผมตีให้มันเลียขี้ดินมาเลยนะ ลองลองยกยกดูเผื่อมันจะ อาจจะตบได้ สายตีไปตกโดนตุกนั่นไงกลับแล้วอู้ไม่ติด อื้อหือเม็ด ผมว่าแล้วมันจะกัด อื้อหือ อะไรวะ นี่มาจีบนี่แล้ว น้ำหางหมุนติ้วเลย อุ๊ยนี่ไงโดนจนได้พี่น้อง ผมบอกแล้วผมบอกแล้วใหญ่ด้วย ผมบอกแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้นะ นี่นะครับ ผมบอกแล้ว สายสวยเลยครับ สายสวยเลยนะ ตัวนี้มี อุ๊บนี่ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับดูดูมือผมนะ ดูแขนนะครับ โอ้โห นี่ยาวเฟื้อยเลย ตัวนี้มีครึ่งโลได้นะ โอเคครับ ไปเดี๋ยวใส่สวิงใส่กระชังก่อนนะ ขอตัวใส่กระชังก่อน โอเคครับโอ้โห ระวังนะพี่น้องนะโอ้ ผมหลายรอบแล้วไอ้เรื่องปลากัดนิ้วเนี่ย ปลาสะบัดนะจะว่าโง่ก็โง่นะ มันไปเจอประจำเลยอะ จับทีไรสะบัดทุกทีเลยปลาใหญ่ นี่ก็ เป็นกระดี่นกต่อนะครับ กระดี่ทำเองนะแบบนี้นะครับ กระดี่นกต่อ ไป ลองอีก มันต้องมีครับมีตัวมันต้องมีสอง ผมเห็นเขามาตีกบยางกันหลายคนแล้ว มันต้องมีน่าจะมีปลาช่อนหลงเหลืออยู่ให้ตีนะ มีซะจริงๆ มีไซส์เลยครับตัวเมื่อกี้นี้อ้วนตึ๊บเลย ตกตกจกจกกกอให้มันเลี่ยขี้ดินนะ ผมว่ามันปลาใหญ่บางทีมันร้อนๆ มันต้องอยู่ข้างล่างแน่นอนนะ โผล่มาแต่หัวแบบบางทีเราไปลากผ่านปากมันบับเลยนะ ผมก็จินตนาการไป เรื่อยเฉยช้ำ ตียกบ้างปล่อยบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ลากตรงๆบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวไปเจอจังหวะไอ้จังหวะฟุกนะ นู่นนู่นพี่น้องขึ้นแล้วใหญ่ตัวนี้ใหญ่นี่ นู่นนู่นใหญ่แน่ตัวนี้ โอ้ไปเกาะอะไรมาวะเนี่ย โอ้ <coughs> โอเคพี่น้องเดี๋ยวผมก็ ตีนี้อีกไม้หนึ่งผมก็จะกลับบ้านแล้วผมจะไป อาบน้ำอาบท่าแล้วครับวันนี้ เหนื่อยทั้งวันแล้วครับผมวันนี้มาทำ กระท่อมนะครับกระท่อมเลี้ยงวัวอยู่นา เลย แวะเล่นๆตามข้างทางไป เดี๋ยวลองอีกสักไม้สองไม้ก็จะ กลับละ <coughs> พี่น้องท่านใดที่เข้ามาใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจทำคลิป ในต่อต่อไปนะครับ บางครั้งก็มีสาระบ้างบางครั้งก็ไม่มีสาระบ้างก็ ก็อย่าก็อย่าว่ากันเลยนะครับเพราะว่าบางครั้ง ก็ คนเราก็ต้องมีมุมที่มัน ตลกเฮฮามุมบ้าๆบอๆก็ก็ก็มีนะครับ ก็อย่าว่ากันเลย แต่ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ ว่าทำงานนะครับ มาทำกระท่อมเลี้ยงวัวทำคอกวัว เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับพวกกระท่อมเลี้ยงวัว อ่ะไม้สุดท้าย กลับบ้านแล้วร้อน ห้าโมงกว่าแล้วกลับไปอาบน้ำอาบท่าแล้ว หมดเวลาทำงาน โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ